ผม
เอาไปอ่านเลย
โรสแมรี่อันนี้ อันนี้อายุจัก
ตัวที่เบิ่ง
โดนปานใดคะนี่
อันนี้เพิ่งเพิ่งยัง
เฮาเฮ็ดเออบางทีตัวนี้เฮา
เพิ่งลง
บ่โดนครับยังบ่
ปลูกตัว
แม่นบ่คะ
พอเดือเดือนเลย
นี้เฮา
อืมแต่ว่าถ้าอยู่ในกระถางใหญ่แบบนี้ล่ะคะ
เสียหญ้าหรือตัวนี้เฮาเก็บผลผลิต
อันนี้เป็นโอ้
อายุ
หลายปีแล้วครับ
สำคัญคือ
เป็นอ๋อ
พวกนี้พวกนี้สี่ปีแล้ว
อันนี้คือเป็นแม่พันธุ์เลยเนาะ
แม่น ต้นแม่พันธุ์สี่ห้าปี
เราเอาพันธุ์จากตรงนี้บ่คะ มันเป็นโรสแม
แม่นครับ
จังจังผู้ที่
รี่แบบ แบบเลื่อยบ่คะ ของเราถือว่า
ที่ที่ไป
บ่
เลื่อยบ่
เป็น
ของเราเป็นใบใบน้อย
พืชไร่เนาะ
โรสแมรี่ดำใบน้อยทรง
อ๋อ
เพิ่นตรวจเอาไม้ผล
พุ่มครับ
อืม
ตัวเนี้ยตลาดต้องการสูงกว่า
ครับ ไม้ผลไหน
อา
กว่าใบเลื่อย เพราะว่า
เพิ่นตรวจ
อ๋อ
ยอดมันจะถี่กันครับใบน้อย
เพิ่นเพิ่นได้เพิ่นได้บอกอีหยังบ่
อืม ๆ
มีขอ
จาก
ๆ อ๋อ
ขอได้ที่ว่าเพิ่นต้องมีแบบแนะนำเฮาบ่
จากที่ลูกค้าซื้อของในห้างเขา ของเบิด ลูกค้าจะตามแต่ของเรา ทั้ง
อ่า
อร่อยมาก
ที่มีอีกแบรนด์หนึ่ง
แล้วบัดนี้
นะคะ
อยู่ข้างๆแบรนด์
เขาตรวจในแปลงเขานี่
แบล็กเบอร์รี่ปั่นแก
เฮาเฮ็ดได้ตามแปดข้อนี้บ่บัดนี้
อันนี้ก็คือเราเตรียม
อันนี้จะเป็นราส ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่ เราก็เตรียม อันนี้คือกับข้างนอกนี่ต่างกันจั่งใดคะ
อ่า สำคัญ เพราะว่า
อันนี้
ครับ
หมายถึงว่านี่ครับ
เพราะว่าหยัง เพราะว่า
ตัว ตัวนี้เด้อครับ
เขียนไว้ข้างเถียงนาจังซี้
แม่น
อันนี้
กับข้างที่อยู่อยู่แดดที่กับอยู่
เขาก็บ่รู้เด้ มัน
อ๋อ
ร่มอะค่ะ
ต้องเป็นลายลักษณ์อักษรแบบที่
ตัวนั้นคือ Black ตัวนี้คือ
อืม
เป็น
ราส
เบิ่งได้
ราสอืม
ใช่เบอร์
เพราะฉะนั้น
อันนี้
รี่เหมือนกัน แต่ว่าคนละ
ถ้าผู้ที่สิ
อ่า
คนละสาย
ขอ
คนละสายพันธุ์
พันธุ์
คือตรงนี้
อันนี้จะไม่ค่อยทนแดดเหรอคะ
บันทึกข้อมูลเป็นสมุด
ใช่ครับตัวนี้จะต้องแบบพรางแสงเนี่ย
สมุดประจำ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แปลงปลูกผัก
เปิดพรางแสงให้พร้อม
จังซี่นะ
ครับ ถ้าแบล็กเบอร์
อืม
ปลูกพริกจังซี่นะครับ
รี่นี่คือโล่งเลยได้เลย
อืมแบล็กเบอร์รี่นี่คือมักแดดเต็มที่เลย
เพิ่นขอเพิ่นต้องมาเบิ่งตัวนี้ เบิ่งรายละเอียดเพราะว่าเขาออกมาตรวจ
แม่นครับ อ่าโรสแมรี่
แบบนี้จัก
บ่รู้ว่าสิเป็นช่วง
โดนไปคะอายุ
แปลง
ที่
เขา
แปลงนี้สามปีแล้วครับ
เก็บผล หรือช่วงที่เก็บผลผลิต
อืม
ตัดตลอด
แล้วจังซี่นะครับ
ตัดตลอดเลย
เขาก็ต้องมาเบิ่ง
ใช่ตัดส่ง
อ๋อ
เบิ่งว่า
ส่ง
อืม ๆ
เฮาเฮ็ดเจียแหน่
เซ็นทรัลขอนแก่นที่ที่เดียวนี่
อืม ๆ
เฮ็ดเพลี้ยบ่
ก็บ่พอขาย
<chuckles>
<laughs> ลูกค้าตามตลอด
เฉพาะหม้องเดียวก็บ่พอขาย
ภาพประกอบอีกส่วนหนึ่ง
แม่นครับ ของเราคืออย่าง
อืม
นะครับตัวนี้คือ
ที่บอกอะ
จี เอพี
เวลาตัดก้านหนึ่งแล้วครับมันสะ
ตัวนี้
ใช้ได้ทั้งก้านเลย
ตัวนี้สิบ่ค่อยยุ่งยากปานใด
เนี่ยครับใบมันจะแบบ
อืม ๆ
เรียว แล้วก็ใบจะสวย
อืม
ลูกค้าบอกเราเองเลยว่าของเราใช้ได้ทุกส่วน
ครับ
อืมๆ
ของเจ้าอื่นใช้ได้ ใช้ได้แค่ยอด
อ่า
อันนี้เราใส่ปุ๋ยเคมีบ่คะ
มันก็จะเป็นถ้าไม้ผลมันก็จะเป็น
บ่ใส่ครับสะ
เน้นเป็นทาง
ตอน
พี่เนาะ
เน้น
อินทรีย์เลย
ใช่ถ้าเป็นเป็นพืชอายุสั้น
เน้นเป็นปุ๋ยหมัก
อืม
ครับปุ๋ยน้ำ
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับคือถ้าเป็นพืชอายุสั้นจัง
กับ อ่าปุ๋ยหมักแห้งใช้พอดอหมักทั้งหมดเลย
อ๋อ
ถั่ว
อ๋อ ใช้เฮ็ดปุ๋ยหมักเองนำพร้อม
ลิสง ถั่วเขียว
แม่นครับ
อ๋อ ค่ะ
ถั่วเหลืองจังซี้มันก็สิเป็น
แล้วแบล็กเบอร์รี่เราเป็นจั่งใดคะ
ตั้งแต่เริ่ม
คือเก็บได้ตลอด
ตั้งแต่เราเริ่ม
แบล็ก
ปีบ่
ไถ
เบอร์รี่เก็บได้ตลอดปีครับ
นะครับ
แต่ว่าถ้าส่งเนี่ยสิเป็น
อืม
แม้ในปัจจุบัน
ช่วงที่บ่มีฝน
เนาะ
เพราะว่าการส่งเข้าไป
แต่ว่า
อืม
มันใช้เวลาแล้ว
ถ้าเป็น ไม้ผลนี่คือเราก็ต้องเบิ่ง
หน่วยมันสิบ่ช้ำ แ
อืม
ว่าตั้งแต่ปลูกกว่ากว่าสิได้
ต่ว่าถ้าเก็บหน้าสวนน่ะได้ทั้งปีเลย
ผลผลิตจังซี้
ครับ
อ๋อเก็บได้ตลอดทั้งปี
มันก็ต้องใช้เวลา
อันนี้คือเราให้น้ำ
นะครับ กว่ากว่าสิได้มาตรวจแต่ว่า
ให้น้ำตลอดเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นผักจังซี้
ดินก็ดูธรรมดาเดะค่ะเนาะ
รุ่นธรรมดาแบบดินแข็งแข็งเลยอยู่นะ
เขาไถเตรียมแปลง
เออเป็นตาปลูกบ่ได้
ครับดินแบบ
เออ
เนาะ บ่น่า
แม่นครับ
คือเริ่มเริ่มบันทึกนะครับ
เชื่อว่าสิปลูกได้เป็นแบบอัศจรรย์อยู่เดะ
เนี่ย
แต่
ค่ะนี่
รายการ
ว่ามันสิ
ดอกเต็มเลย
ทีวีเพิ่งมาถ่ายผม
แยกย่อยออกไปเนาะ
สามช่องแล้วก็งงเพราะว่าดินผมอิหยัง
พืชพืชพืชผัก
แม่นค่ะดิน
ทุกอย่างมันบ่ได้ดีเลย
พืชอายุสั้นพืชอายุสั้น
นั่นน่ะค่ะดินแบบไม่ใช่ว่าแบบดินดีแบบ
ครับ
ดินแข็งแข็ง
ตัวนี้นี่
แข็ง ๆเลยครับ
นั่นด้วยซ้ำไปเนาะ
คิดว่า
รถไถไถบ่ขึ้น
บ่น่าสิมีปัญหาจดได้สุคนอยู่ตัว
ครับ
พื้นที่บ่หลายแม่นบ่คะนี่
แม่นครับ
อืมเพราะว่าถ้าจด
อืม
ตรงนี้อะน่าจะถ้าบ่รวมบ้านก็คือไร่หนึ่ง
ย้อนหลังก็ได้ครับแค่เขาจำจำให้มันได้ซื่อ
อืม
ไร่หนึ่งเราก็จัด
ว่าช่วงเนี้ย
ว่าตรงนี้ปลูกเท่าใดปลูกเท่าใดปลูกเท่าใด
ช่วงวันที่สี่ฮอดหกเนี่ยเขาเฮ็ดหยังเสียหญ้า
อืมน้ำน้ำบ่ท่วมแม่นบ่คะ
น้ำบ่ท่วมครับตรงนี้ครับ
วันที่แปดฮอดสิบเขาเฮ็ด
อ๋อค่ะ
ถ้าท่วมตรงนี้
อิหยังใส่ปุ๋ยจัง
เบิดอำเภอ
บ่ได้เลย
ซี่นะ
<laughs> เบิดอำเภอท่วมหมด
แล้วก็มาขอผู้ที่เก็บไว้ก็ให้ลูกให้หลานเขียนไปให้หลวงปู่บอก
อันนี้มีไทม์กับโรสแมรี่อยู่ด้วย
อ่าโรสแมรี่
อันนี้เป็นหยังคือได้เอายกแปลง
เก็บไว้
ยกขึ้นมาแบบนี้คะ
บ่ครับพอดี อั่น ย้ายจากฝั่งพู้นมา
มีผู้ใดสงสัย
อืม
ตอนแรกปลูกในถุงแล้วถุงเริ่มขาดเลยย้าย
หม้องใดบ่ครับ
อืม
มาไว้ใส่ในนี้ก่อน
ถามได้เด้อ
ๆ อ๋อ
ย้ายย้ายย้ายมา เนี่ยครับมัน
อืม
อันนี้สิบ่ค่อยยากแต่ว่าถ้าเป็น
ตัดไปหลายมันก็สิเหี้ยนครับ
แบบนี้ก็ตัดขายคือกัน
อินทรีย์อินทรีย์ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกอินทรีย์มันเก่าขอ
ครับตัดแล้วก็รอเขาขึ้นใหม่
อ๋อ แบบเป็น แบบบ่ค่อยต้อง
ถ้า
พิถีพิถันหลายเดะเนาะค่ะ
ถ้าผมที่ผ่าน
หลายคนมาเบิ่งก็เห็นของผม
จีพีเนาะ
เอ้า งงแบบว่าคือปลูกง่าย
แม่นอยู่ค่ะเป็นคือแบบบ่ต้องพิถีพิถันแหม
ใช่ครับ
แนมเบิ่งแล้วแหมค่ะ
คันปลูกถ้าคันปลูกยากมันจะตายครับ
อันนี้เป็นสวนสมุนไพรฝรั่งเขานะคะ
ปลูกง่ายง่ายมันจะบ่ตาย
เฮ็ดมาจักปีแล้วคะที่ว่าเฮ็ด
ตรง ตรงนี้ผมเริ่มมาเข้าปีที่ห้านี่แหละครับ
โอ้โอ้น้ำผม
อืมๆ
แม่นก็คือต่อ
เลยเนี่ยผม
จี เอ พี มาสองรอบแล้ว
โว้ผู้คือยังโว้ผู้เดียว
อืมอืม อืม
ผมก็
ต่อมาสองรอบ
เป็น
<chuckles>
ตื่นตื่นอยู่นี่ให้บอกผู้เดียวกัน
นายอ้น <chuckles> เว้าผู้เดียว
<laughs>
<chuckles>
มาที่นี่เป็นอินทรีย์
อร่อยมากนะคะ
ครับ
อร่อยมากเลย สดชื่นมากเลยอืม
ได้ประโยชน์มีประโยชน์ มี โอ้ ผม คือมันด้านสุขภาพอะ ผมก็อยากเฮ็ดด้านนี้
อืมค่ะๆ
ครับ แต่ก่อนนี้ตรงเนี้ยแปลง
ก็
แปลงเดิมตรงเนี้ยจะเป็น อ่า พารากอน
เออ
ยาวเลยครับแบบพุ่มสวยมาก
อืม ๆ
แต่นี่มาจัดแปลงใหม่แล้วก็รื้อไปอนุบาลอยู่
อืม อืม ค่ะ
มาจัดแปลงใหม่แล้วก็ไปเตรียมแปลงใหญ่อยู่โรงงาน
มันมีหยังยากบ่ในการเฮ็ดสมุนไพรฝรั่ง
ถ้าเข้าใจบ่ยากเลยครับ เรื่องดินเรื่องน้ำ
เข้าใจนี่คือดิน น้ำ
ดินน้ำเนี่ยสำคัญเลยเรื่องการผสมดินให้มันได้ก่อน
อืม อืมอืมค่ะ
คืออย่าไปใส่อิหยังที่มันแรงเกินไป
ค่ะแรงเกินไปนี่เป็นจั่งใดคะ
ครับ
ลักษณะที่ว่าแรง
จั่งจั่งเช่น อย่าไปใส่ขี้ อ่า พวก อ่า ขี้วัว
อืมอืม
แห้ง หรือว่าพวก อ่าปุ๋ยหมักหลายหลาย
อ๋อ ต้อง ต้องหมักก่อน ต้องดูแลดี ๆ อืม ๆหมัก
ใช่ครับคือถ้าเตรียมดินโอเค คือทุกอย่างก็ง่ายแล้ว
อืมๆ
ครับ
เราคิดว่ามันยาก
ก็
บ่ยากแม่นบ่คะ
บ่ยากครับ แล้วก็อย่าให้น้ำขัง
ที่นี่
อืม บ่ให้น้ำขัง
สำคัญเลยตรงนี้ให้น้ำขัง
เป็นการขอบรอบแบบอินทรีย์
ดินก็คือร่วน
นะครับ ข้อกำหนดการตรวจประเมินแหล่งผลิตพืชอินทรีย์
อยู่นี่ก็ปรุงดินเองเบิด บ่มีซื้อดิน
ตาม
อืม
สำเร็จรูปมา
มาตรฐานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อืม
ครับ
ผสมแบบใดคะ ดินที่เราผสม
ถามว่า
ผสมผมจะเน้นเน้นเรื่องอินทรีย์วัตถุ
มันเห็นคือกันบ่
พวกแกลบดิบ
มันกะ
เออ
บ่ต่างจากของจี
แกลบดิบอ่าใบก้ามปู
พี ปานใดแต่มันจะมีเพิ่ม
เออค่ะ
ครับ
เพิ่มขอมานะครับ
ดินขุยไผ่
อืม
แล้วก็หน้าดินเราทั่วไป
ที่หนึ่งคือ
อืมค่ะ
ผสมกัน แล้วก็พวกขุยมะพร้าว
พื้นที่ พื้นที่ก็คือ
อืมไม่มีรูพรุน
ครับ
ก็คือแบบ
เนาะ
ครับ
ว่า
อืม
แต่คืออย่าใส่อิหยังที่หลายเกินไปหรือน้อยเกินไป
บ่ได้อยู่ไกล พื้นที่
อืม
คือพอดีพอดีทุกอย่างพอดีพอดีเบิด
ที่ว่าเป็น โรงงานอุตสาหกรรม
อืมๆ
แค่นั้นเอง
คือกัน
คือเลาก็ประสบการณ์พร้อมแล้วเนาะ
ที่สำคัญคือเป็นคันอยู่
ครับ
แต่ว่าเบิ่งลักษณะเบิ่งแบบ
จังไห้จังหน้าเสียบ่ได้อยู่ไกลโรงพยาบาลโรงงานอุตสาหกรรมมันก็บ่มีปัญหา
แต่ก่อนผมก็คลุกอยู่นี่น้องผมก็
หญ้าก็ขึ้นมาไปนำกันก็คือแบบ
คือตัวพื้นที่เนาะ
แม่นครับ
ก็คือชื้นชื้นไปนำกันเลยโดยที่
แล้วก็มา
แม่นครับ
บ่ต้องประณีตขนาดว่าที่
เป็นการวางแผนการจัดการ
บ่
ต้องแบบ
นี่แหละครับ
บ่มีหญ้าบ่มี
บ่
การวางแผนการจัดการ
หยังอะเนาะ
บ่มีหญ้าเลยจะบ่ดีเลยครับ
คือหนึ่งสำหรับอินทรีย์
ต้องมีหญ้า
พืชแม่น
เนี่ยคือ
นำอืม
พืชพวก
ๆ
ต้องมีแนวกันชน
ตระกูลต่างประเทศนี่สังเกต
อืม
แนวกันชน
ต้อง
คือต้อง
คืออย่าง
มีหมู่มีเพื่อน
มีหญ้า
จะห้องปลูก
นำเออ
แม่นครับหญ้า
ใน
พอ
งาม
บริเวณ
สังเกตเบิ่งเออ
ต้นงาม
เป็นพืชผักเนาะ
สังเกตเบิ่งสิ เลาสิบ่ให้เอาหญ้าออกเนาะ
ทั้งข้างจะเป็นรั้ว
แม่นครับ
ต้องเป็นแนวกันชน
ตรงนี้เออ มันจะเป็นอย่างหนึ่งที่รักษาความชื้นให้กับรากเขาด้วยเนาะ
เป็นกล้วย เป็น ผักขี้เหล็ก
ช่วยแม่นครับ แล้ว
อืม ๆ
เป็น
ก็เราตัดหญ้ากลาย
เป็นเกี่ยวกับ
เออ
เป็นปุ๋ย
เพชรแนว
ต่อ
เออ
กันชนได้ครับ
ได้อีกกลายเป็นดินเราดีขึ้นทุกปี
ผักขา
อืม ๆ ๆเออ
ทุกปี ดินผมนิ่มขึ้นทุกปีทุกปี
ปลูกกันไว้
อืมค่ะๆ
คือต้องมีแนวกัน
เราเบิ่งคิดว่า เออ มันจะยาก
แสลม
จะต้องประณีตเฮ็ดแต่ว่าเบิ่ง
แสลมก็ได้ครับ
ครับ
ของเลา
ครับ
เบิ่งเด้อค่ะ <chuckles> หญ้าเลาก็ปล่อยให้เต็ม
ทำแนวกัน
แต่ต้นก็ยังอยู่นะ
ครับอีกอย่างหนึ่งก็
แต่ของเรานี่เก็บไม่มีสหญ้าเลย
แปลงพริกบ้าน
อีก
ตาย
ก็ต้องขยับ
<chuckles>
แม่นบ่ครับ คันบ
แม่นเคยปลูกคือกันค่ะโรสแมรี่
ขยับแนว คือ
คือ
ปลูก
จะทำแนว
ว่าดู
ยาก
กันชนคันดิน
ผมสิใช้คำว่าผู้ใดมาถามผมก็บอกว่าอย่าดูแลดีเกินไป
หรือร่องระบายน้ำ
อืม
คือจะลองไป
ดีเกินไปตายแน่นอนครับ
อืมแต่ต้องเข้าใจหลักการของเขาที่มี
หรือเป็นขั้นดินขึ้น
แม่น
ตอนแรกที่ดูแล
แม่นครับ
เพื่อป้องกันการปนเปื้อนสารเคมีโลหะหนัก
เอ่อ พื้นที่เนาะ อืม
หญ้า หญ้าบ่ได้มีผลกับเขาดอก
ปลูกพืชที่เหมาะสมและ
อืม
แม่นบ่ครับ
เพิ่มพื้นที่ดูแลการผลิต
อืม
บ่ได้มีผล แต่ว่า เออคันมันรกตาเราก็
เนาะ ที่สำคัญที่สุดคือแนวกันชน
ถอนแหน่ตัดแหน่
อืม ๆ ๆ แต่สิมีผลกับผลผลิตนี่บ่เนาะ
สำหรับ อินทรีย์
บ่ครับ
แล้วอันที่เขาตาย ๆจั่งซี้มีผลเป็นหยังบ่คะนี่หรือ
ข้อสาม เมล็ดพันธุ์
อันนี้ก็
เขาเดี๋ยวเขาก็ฟื้น
และส่วนที่ใช้ขยาย
เดี๋ยวฟื้น
เราต้อง
พันธุ์
ครับเนี่ย
ตัดออกบ่
ครับ กิ่ง
อืม
เมล็ดพันธุ์
มันแก่เดี๋ยวเขา
อืม
หรือส่วนที่ใช้ขยายพันธุ์
โป่งขึ้นโป่งขึ้นใหม่ครับ
อืมเราเราต้องตัดกิ่งตัดหยังบ่คะนี่
ต้องมาจากระบบการผลิตพืชอินทรีย์
อ่า จริง ๆ บ่ต้องตัดนะครับ
สำคัญ
คือพวก
นะครับ
อืม
เนี้ยพอดีมันถูกย้ายออกมา
แล้วเขาไปซื้อในผักมาเนี่ย
อืมเพราะเพราะ
มันก็เลยอาจจะแบบ
อืม เพราะว่าจั่งใดเราก็ตัดกิ่ง
ต้อง
เขาต้องได้รับรองมาตรฐาน
ไปขายอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับ
ให้เขางอกขึ้นมาได้เรื่อยเรื่อย
อินทรีย์
ถูกต้อง
เพื่อเขาจะมาปลูก
อืม
จริง ๆคันบ่ฟ้าวตัดอะได้ทรงพุ่มส่ำนั้นจั่ง
ต่อ พอมันจิมันจิอินทรีย์ตั้งแต่เริ่มต้น
อืม
ตัดจะดีมากมากเลยครับ
ตั้งแต่
อืม
มันจะได้หลาย
ต้นพันธุ์มันก็คืออินทรีย์มาเลย
ทรงพุ่มแบบใหญ่ใหญ่อ๋อ
แม่นครับ แต่มันใช้เวลาครับแบบนั้น
เออ ๆๆ
เกือบปี
และไม่ใช้พันธุ์พืชที่ได้จากเทคนิค
กว่าสิใหญ่ขนาดนั้นเนาะ
แม่น
การ
อืม
บางเที่ยตลาดฟ้าวก็เลยต้อง
ดัดแปลงพันธุกรรม
เออ
ฟ้าวตัด ตลาดตัด
บัดนี้ต้องเอากิ่งใหญ่หมู่นั้นมาชำเป็นพ่อแม่พันธุ์ให้เขาอีก
ในข้อสาม เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์
แม่นครับ
อืม
อ่า ชำเป็นถาดเป็นถาด
ส่วนขยายพันธุ์
โอเค โอ้
ครับ
ส่วนข้อสี่การจัดการและการปรับปรุงบำรุง
สุดยอดมาก น่าสนใจมากนะคะ
ครับ
ดิน การปรับปรุงชุมมือเขาของเขานี่
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับ
พากัน